สวัสดีครับ วันนี้ก็จะขอมาพูดในเรื่องของระบบพ่นสีในส่วนของเตาอบสี เตาอบสีก็จะมี 2 แบบก็คือเตาอบสีแบบเปิดและแบบปิด แบบเปิดที่เห็นโดยทั่วๆไปก็เป็นพวก conveyor แต่ถ้าเป็นแบบปิดก็มี 2 ลักษณะเหมือนกัน คือเป็นลักษณะการเข็นชิ้นงาน และอีกอย่างนึงก็คือ การเข็นเตา การเข็นชิ้นงานเนี่ยจะเห็นโดยทั่วๆไป ใช้ความยาวที่มากประมาณ 15 เมตรต่อ 1 เตา แต่ถ้าเป็นลักษณะของเตาแบบเข็นเตาเนี่ยจะใช้ความยาวที่ประมาณ 8 เมตร ซึ่งสามารถจะประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะมาก และในข้อที่ดีของเตาแบบเข็นเตาเนี่ยก็คือสามารถที่จะแขวนชิ้นงานได้มากกว่า เพราะเราสามารถที่จะแขวนชิ้นงานได้ชิดกัน หลังจากที่เราแขวนชิ้นงานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลื่อนเตามาปิด ทำให้ได้ชิ้นงานที่ดี และได้จำนวนที่มากกว่า ถ้าเป็นลักษณะการแขวนชิ้นงานของการเข็นงานเนี่ยเราต้องแขวนห่างๆกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราแขวนชิดกันเสร็จแล้วพอเราแขวนชิ้นงานเสร็จเราเคลื่อนชิ้นงานไปหาเตา ชิ้นงานก็จะแกว่งแล้วก็จะชนกันทำให้เกิดความเสียหาย นี่คือข้อแตกต่างของมัน ในอีกส่วนหนึ่งก็คือ ลักษณะของเตา แบบเข็นเตาเนี่ย ก็จะมีระบบการจุดหัวเตาเป็นแบบแก๊สอินฟราเรด burner ในลักษณะการจุดหัวเตาเนี่ยก็จะให้กะความปลอดภัยที่ดีพอ ก็คือจะมีระบบของการชุด spark ชุดรับสัญญาณ ถ้าเกิดว่าหัวเตาไม่ติดภายในสัก 45 วินาทีเนี่ยระบบการรับสัญญาณมันก็จะทำงานและส่งสัญญาณไปให้ปิดแก๊สทันทีทำให้เกิดความปลอดภัย งั้น วันนี้เราก็ขอแนะนำให้รู้จักกับเตาแบบเข็นเตานะครับผมที่จะสามารถที่จะได้ประโยชน์ที่มากกว่าเตาที่เข็นชิ้นงาน ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้นะครับผมขอบคุณครับ